ได้ที่แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับทุกคนครับ เสียตุ้ย เอาเสียเสียตุ้ยกินน้ำเพิ่งกินหน่อยแท้คือบ่กินน้ำแก้วใหญ่ๆเนี่ยมันสิมันสิอิ่มหิวน้ำ
เจียนนะครับ ท้องอืด
เบิ่งครับเนี่ยก็คือเป็นจั่งซั้นกินน้ำมากินให้มันแก้วใหญ่ให้มันอิ่มมีแฮงดีกว่า
เออ
ไอ้เดี๋ยวมันสิพอกินน้ำแก้วส่ำนี้
มันสิท้องอืดครับ
บ่ที่ต้องอืดบ่
เมียก็ไปเข้าดาวได้ในเมืองนครพู
กินนะแก้วน้ำบ่
ไปเบิ้งอันเมือง
โอ้บ่ธรรมดาเลยเนาะคนเรา
ยิงแสงขึ้น
กินน้ำมันกินแก้วน้อยขนาดเลยโอ้
ลงคลิปว่า
เฮ็ดให้มันสิอิ่มครับ
แม่น้ำโขง
เอาไปกินหมูหันต่อเฮา
เออซับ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 เลยบัดนี้
เอาไปต่อไป
จรวด
ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เอาแล้วนะครับพร้อมแล้วครับ
โอ้โห
เอาห่างเฮีย
ตายท่านได้ตายท่านได้ตายท่านได้
สมมติว่ามันจะตายนะหามเฮีย
สิตัดหาหอบสากมุนเอาเลยเนาะ
เอาละมาแล้วก็ไอ้ยืมไพ่ได้ไอ้ซีลง
ให้พี่ให้นะครับ
บ่แม่นควรลุงลงเด้
ไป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 
สุดยอดครับ บ่ได้กินจักเทื่อแล้วครับ มีแต่ผู้ถ่ายรูป
อ่าน
เห็นหัวบักเสือเพื่อนก็ตัดออกเอาด้วยครับ
ปลัด ปลัดเทศบาลคำม่วนพ่อปลัด
ว่าเป็นพี่บ้าไปเฮ็ดผู้เดียว
รอรอรอกินอะไร
ไม่ได้หากระตือบ่
วันมาทาว่าไง
ไม่ได้โทรหามันก่อน
ชิมเบิร์ด
ห่างมาเมื่อกี้นี่ไปทางไหน
ไปส่งที่ดา
กูค่าน้ำบ่ติ
ตาไปนอนเซบักตา
กำลังตัดลวดออกครับ
ทำท่าเป็นพิษกันกับเมียพอเมื่อนอนเสยบ่เพิ่น
เอาไปมาแล้วย้อนนาวีอีหลีฮะแม่นความเล่าเลย
จังว่าเขาน่าสิเมาได้ที่แล้ว
อืมกูไปจัดซ้ำเศร้าจังวะ
เสียงอาจจะรัวในจะหน่อยเด้อครับ เพราะว่าส่งท้ายปีเก่าครับ
บ่ได้อยู่ฮอตข้าวดาวน้ำเขาดอก
อืม
มื้อนี้
ดอกบ่
เออสีนอกก่อนละ
โอ้แต่มึงยืนก็เซแล้ว
เอาชื่อเกาหลีนะยืนยังซี
ไม่บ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 ่ลาดบ่ลาดบ่ลาดส่งเสียของ
ฮัลโหลเวท
เสียของ
อยู่ไหน
โอ้ยเชฟส่งก็ได้ อยากลาดอย่างเดียวเด้
มันสุกเลยเลยเนี่ย
จะเพิ่งไปยังอะนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจงไว้ให้เด้อเดี๋ยวกูจงไว้
กูกำลังมา
ใช่แล้วบ่นี่จบแล้วบ่นี่ฮะ
เอาอันนั้นไปนะ
บ่ โอ้เออ
ปานหนูเนาะ
ไปไปเอ้ยเอ้ยให้ให้
เอาได้อเอาได้อเอาได้อ
ให้กูมาครึ่งหัวไว้กูสิหิ้วไปนะ
โอ้มีภาพอ่ะเอา
กินตัวไม้ได้อมือน่ะอันมือมือไม้แว่นอันอันอันมือไหมมือ
เออมือ สิกินตัวเก่ากับบ่ได้เนาะ
เออบ่ได้แหละ
พวกกูฮอกบ่ได้ฟังเสียง สับปับมันเลย
ครึ่งหนึงครึ่งหนึงมามาครึ่งครึ่งหัวนี่ซับไปเนี่ยตุ้ย
เดี๋ยวนี่หัวมันบะ
เออครึ่ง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 
ซับไปใส่
ไปโคกอีเหลือง
ครับบ่ไปบ่ได้เอ้ยมันนี่เมียปะแล้ววะครับ
เออเพราะว่าเมียอยากจ้างเลิกอยู่นั่นแหละแต่ว่า
จ้างเลิกอยู่ เมียจ้างเลิกอยู่
ให้เขาจ่ายเงินได้เลิกกันนั่นน่ะโอ้โห
โอ้ตายแล้ว
เอาเงินใส่มาจ้างเลิก
เลิกยังเลิกเหล้าฮะ
เปรียบแท้เลย